มันต่างกันตรงนี้นะอาจารย์
ใช่แต่ว่ามันต้องพูดจากความรู้สึกที่ไปเห็นแล้ว
เพราะ ครับเพราะผมรู้ว่าหนึ่งผมโกหกอาจารย์ไม่ได้
แล้วก็เทียบเคียงกับ ไอ้ปริยัติกับปฏิบัติ
ครับ ครับ
มันจริงๆแล้วมันต้องไปด้วยกัน
ครับ
แต่ถ้าพูดในทำนองว่าปริยัติอย่างเดียวไม่เคยปฏิบัติเนี่ยมันพูด ได้เฉพาะในตำรานั่นแหละ
อาจารย์จำโยมคนที่มาได้ใช่ไหมครับที่โยมอ่ะเขาไปหาผมที่กุฏิเพราะว่าจะ
ได้จากความจำ
ไปบอกเรื่องอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วแล้วคราวนี้โยมเขาก็พูดจิตเจตสิกกับผม ผมบอกว่าผมไม่ได้เรียนอภิธรรมบอกผมไม่รู้หรอกท่านไม่รู้ใช่ไหม โยมดีใจที่ผมตอบคำถามเขาไม่ได้อาจารย์ ผมก็เลยมานั่งคิดในใจว่า ผมอยากจะย้อนเขานะบอกว่า เอาสภาวะมาคุยกัน แต่เขาเอาอภิธรรมมาคุยกับผมอาจารย์ผมฟังไม่รู้เรื่องหรอกอะไรจิตเจตสิกกี่ดวงกี่ดวงอ่ะผมตอบไม่ได้ผมบอกผมตอบไม่ได้ผมไม่รู้ ผมก็พูดแบบนี้
ก็ทำนองที่มันไม่เคยได้ความรู้สึกอ่ะ
ครับ
มันก็พูดไม่ได้
ครับ แต่พอผม
มันก็พูดได้แก่ปริยัติที่ฟังมาที่เข้าใจมา
ครับ แต่พอผมบอกว่าให้เอาสภาวะมาคุยกันนะเขาก็ไม่คุยกับผม
เพราะเขาไม่เคยได้มันก็พูดไม่ได้
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
มันเป็นมานะคนเหรออาจารย์
มันนั้นนะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าปกติธรรมดาของเขาที่เขาไม่เคยเห็นตัวสภาวะเขาก็พูดไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เข้าใจผิด
อืม
ที่ฟังมาแล้วก็เข้าใจผิด
ครับ
เข้าใจว่าอันนี้คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าการที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อ่ะนั่นแหละเป็นการเริ่มต้นของการรู้
ครับ ครับ
รู้ว่าเราไม่รู้
ครับ
แต่คนที่ไม่รู้สำคัญว่ารู้
ครับ
ตรงเนี้ยลำบากแก้ยาก
ครับ
เพราะว่ามันไปเข้าใจผิดหลงผิดซะแล้ว แล้วใครมาบอกว่าตัวเองไม่รู้มันก็จะเดือดร้อนอีก
โกรธ โกรธอีกอาจารย์ใช่อาจารย์แล้ว
แต่ตรงจริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้เรื่องการปฏิบัติ
ครับ
นะแต่ปริยัติน่ะฟังมาก็เข้าใจ
ครับ
แต่ปริยัติตรงนั้นน่ะมันต้องมาใช้ในการปฏิบัติด้วย
อืม
แล้วพอไปเข้าใจเรื่องการปฏิบัติน่ะมันจะคุยเรื่องเดียวกัน
อืม
คุยเรื่องปริยัติในของการปฏิบัตินี่แหละ
ครับ
มาเทียบเคียงกับจิตที่มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อยู่ อ๋อ
เราไม่เห็นมันหรอก ใช่ไหมฮะ ที่บอกว่าเห็นดับอย่างเงี้ย
ครับครับ
จริงๆแล้วมันเกิดดับไปตั้งหลายวิถีแล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงเป็นวิถีก็พอได้
ครับครับ
คือวิถีเนี่ยมันเกิดทีละครั้งละครั้งละครั้ง
ทีละช็อตช็อตช็อตใช่ไหมอาจารย์
อย่างฉักกุทวารเนี่ย
ครับครับ
แต่พอมันจะรู้ว่ามันเห็นเป็นอะไรเนี่ย วิถีมันเกิดดับนับไม่ถ้วนแล้ว
อืม
เป็นวิถีนะ
อ่า
แล้ววิถีหนึ่งมันมีตั้ง7ขณะ
7 ขณะ
ขณะย่อย
โหมีไปย่อยอีกเหรออาจารย์
ตั้งแต่อุปาทขณะทิฏฐิขณะภังคขณะแล้วก็เกิดจักขุวิญญาณนะไปจนถึงลงเป็นภวังค์
ครับ อ๋อ ครับครับ
ทั้งหมดนะมัน7ขณะเนี่ย
ครับ
เขาเรียก1วิถี
อืม
นะแต่ขณะที่กำลังเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยวิถีมันเกิดดับนับไม่ถ้วน
อืม
นะ เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นผมเนี่ย
ครับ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 
วิถีมันดับครั้งไม่ถ้วน แต่ว่าท่านไม่เห็นหรอก
ครับครับ
อันนี้บอกให้รู้ว่ามันเกิดดับนับไม่ถ้วนคือมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่าเราเห็นอยู่
อ๋อ เป็นเรา
เป็นเราเห็นอยู่เนี่ยแต่ว่าจริงๆของมันอ่ะ
มันเลยลุ่มนามไปแล้ว
มันเกิดดับนับไม่ถ้วน
อ๋อครับ
แล้วลองมาเทียบเคียงอีกอารมณ์อีกทวารหนึ่งทางหู
ครับครับ
เนี่ยมันก็ได้ยินตลอดเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันก็เกิดดับของมันตลอด
ครับ
นะแต่ฝ่าจะได้ยินฝ่าจะรู้เรื่อง
ครับ
แล้วฝ่าจะลงใจอีก
มันก็เป็นอีกแบบอีกขณะหนึ่ง
ใช่เพราะว่าทางตาทางหูเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง
ครับครับมันถึงจะ
มันต้องลงใจมโนวิญญาณมันถึงจะมารู้อีก
ลงใจ มันถึงจะรู้เรื่องครับครับ
แล้วมโนวิญญาณมันต้องมี
สัญญา
เขาเรียกว่า ห
ที่เราเห็นที่เราได้ยิน
ลายวิถีอีกฝ่าจะรู้เรื่อง นะฮะ
อื
ฝ่าจะรู้เรื่องบัญญัติฝ่าจะรู้เรื่องปรมัตถ์
ม ครับครับ
เนี่ยจะยกตัวอย่างว่ามันเกิดดับนับไม่ถ้วน
อื
แล้วพอเวลามันเห็นครั้งหนึ่งพอมันจะรู้เรื่อง
ม ครับ
มันต้องลงใจก่อน ได้ยินทางหูแล้วฝ่ามันจะรู้เรื่อง
มันก็ต้องลงใจ
แล้วหลายวิถีมากกว่ามันจะรู้เรื่อง
อืม
เนี่ยมันเกิดดับนับไม่ถ้วนอย่างนี้นะแต่เราไม่เห็นหรอก
ครับ ครับครับ
แต่นี้จะยกตัวอย่างว่าแต่ละวิถีหลายวิถีมันเป็นอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้
มันเป็นอย่างนี้ของมัน
<chuckles> แต่ผมไม่เคยได้คำตอบจากใครเลยนอกจากอาจารย์เนี่ยแหละอ๋อครับครับ ผมถึงจำได้ว่าเคยมีคนถามผมว่าผมเคยเห็นการเกิดดับไหมผมบอกว่าอาจารย์บุญชูอ่ะบอกกับผมว่าตราบใดที่ผมยังไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมบอกผมจำไม่ได้แล้วแต่อาจารย์บอกว่าผมห้ามพูดคำว่าเกิดดับ ผมบอกว่าแล้วผมก็รู้ด้วยว่าผมไม่ได้เห็นตัวที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นผมยังไม่เคยเห็นการเกิดดับเลยผมก็เลยพูดกับท่านแบบนั้น
ก็เป็นอย่างนั้นเพราะถ้าหากว่ามันเห็นนะ
ฮะ ครับ
มันจะต่างกับที่เราได้ยินได้ฟังมา
ครับ
จะบอกได้
ใช่ใช่ครับ แล้วคราวเนี้ยผมก็เลยบอกว่าอาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่การเกิดดับมันแค่เปลี่ยนอารมณ์เฉยๆมันแค่เปลี่ยนอารมณ์เฉยๆ
ใช
แค่นั้นเอง
่